สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูฟลุ๊คเหมือนเดิมในวันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือเรื่อง โจทย์ปัญหานั่นเองเรามาลองดูซิว่าโจทย์ปัญหาเราจะเรียนกันยังไง ของข้อที่ ห้าจุดสี่ เขาบอกว่าไง พิจารณาการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีต่อไปนี้ เขาบอกว่า เรามาดูรูปที่หนึ่งรูปที่หนึ่งเขาใช้เวลาเริ่มเปิดกองที่เวลาเท่าไหร่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยใช้เวลาเท่าไหร่ หนึ่งชั่วโมงอ่าแสดงว่า อ่าในเวลาต่อมาอย่างนี้ มันจะเริ่มที่กี่โมงเอ่ยถ้าเริ่ม แปดโมงสามสิบนาทีบวกไปอีกหนึ่งชั่วโมงจะเป็นเท่าไหร่ เก้าโมงอ่าเก้าโมงสามสิบนาทีอ่าเก้านาฬิกา สามสิบนาที แล้วมาดูซิว่าอ่าเวลานี้เราทำอะไร อ่าปฏิบัติกิจกรรมนันทนาการใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีใช่ไหมอ่าแล้วก็บวกเพิ่มเข้าไป ตอนแรกเราบวกเพิ่มมาสามสิบนาทีก่อนก็เป็นสิบนาฬิกาใช่ไหม อ่าบวกบวกสามสิบนาที อันนี้เราบวกเอาบวกหนึ่งชั่วโมงเลย อ่าพอบวกสามสิบนาทีแล้วเรามันเรียงเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงตรงนี้ใช่ไหม อ่าแล้วก็บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งชั่วโมง บวกเพิ่มหนึ่ง ชั่วโมง อ่าแสดงว่าประกอบทำอาหารเนี่ยเราประกอบกี่โมงเอ่ยจากสิบโมงบวกไปอีกหนึ่งชั่วโมงจะเป็นกี่โมง เป็นสิบเอ็ดโมงนั่นเอง อ่าใส่จุดด้วยนะ ต่อมาต่อมาเขาบอกว่าไง ประกอบอาหารและรับประทานอาหารใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีอ่าทีนี้มันเป็นสิบเอ็ดโมงแล้วอ่ามันไม่มีนาทีใช่ไหม อ่าแล้วก็เอาหนึ่งชั่วโมงมาบวกก่อน อ่าบวกหนึ่งชั่วโมง อ่าบวกหนึ่งชั่วโมง เป็นเท่าไหร่เป็น สิบสองนาฬิกาใช่ไหมอ่าสิบสองนาฬิกา อ่าสิบสองนาฬิกาบวกหนึ่งชั่วโมงไป ต่อมาเรายังเหลืออีกสี่สิบห้านาทีใช่ไหมอ่าที่เรายังไม่ได้บวก นี่สี่สิบห้านาทีตรงนี้ ก็จะเป็นอ่าบวกอีก สี่สิบห้า นาที ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอ่าเดี๋ยวครูชี้มาข้างนอกเลยแล้วกัน ปั๊บตรงนี้บวกสี่สิบห้านาทีตรงนี้นะเป็นสิบสองนาฬิกา สี่สิบห้านาทีนั่นเอง ต่อมา ปฏิบัติกิจกรรมฐานต่างๆใช้เวลาสองชั่วโมงสามสิบนาที อ่าครูก็บวกเพิ่มบวกเพิ่มสองชั่วโมงเข้าไปก่อนบวกสองชั่วโมง บวกสองชั่วโมงจากสิบสองตรงนี้เป็นเลขชั่วโมงใช่ไหมจากสิบสองก็กลายเป็นสิบ สี่ส่วนนาทีแล้วก็เราเขียนเหมือนเดิมไว้ก่อนอ่า ต่อมาเราบวกอีกสามสิบนาทีข้างหลัง อ่าบวกอีกสามสิบนาที ป้าบวกอีกสามสิบ นาที อ่าก็จะเราจะบอกตรงนี้ใช่ไหมหลักนาทีสามสิบบวกสี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่ อ่า เขียนอย่างนี้ก่อนนะสามสิบบวกสี่สิบห้าก็จะกลายเป็นเจ็ดสิบห้า แต่ว่าแต่ว่าอะไร หกสิบนาทีเราเป็นกี่ชั่วโมง อ่าหกสิบนาทีเราเป็นกี่ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเราก็เอา เราก็เอาเจ็ดสิบห้าเนี้ยมาเปลี่ยนให้เป็นชั่วโมงนั่นเองเพราะว่าเราไม่มีเจ็ดสิบห้านาทีนะ อ่าเราจะสูงสุดแค่หกสิบ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสิบห้า อ่าจากสิบสี่กลายเป็นสิบห้าจากเจ็ดสิบห้าเราจะเหลือเท่าไหร่เราก็เอาเจ็ดสิบห้า อ่าเจ็ดสิบห้ามาลบด้วยเท่าไหร่หกสิบใช่ไหมลบกันแล้วก็เหลือห้าเหลือหนึ่งก็จะเป็นสิบ ห้าอ่าสิบห้านาฬิกาสิบห้านาที อ่าทีนี้เราก็มาทำไงต่อบวกเพิ่มอีกสี่สิบห้านาทีใช่ไหม อ่าบวกเพิ่มอีกสี่สิบห้านาทีเป็นเท่าไหร่ อ่าจากสิบห้าบวกอีกสี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่เป็นหกสิบพอดีเลยใช่ไหม อ่าเป็นหกสิบพอดีเลยเห็นไหมก็จะกลายเป็นสิบหกนาฬิกาก็จะเป็นเวลาปิดกองพอดี อ่ากิจกรรมลูกเสือเนตรนารีครั้งนี้ ใช้ระยะเวลาทั้งหมดเท่าไหร่อ่าเราลองมาลองบวกกันดูซิ อ่าเริ่มเริ่มอันที่หนึ่งก็จะมี มีหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมอ่าบวกนี้ก็เป็นสองชั่วโมง อ่าเดี๋ยวครูค่อยๆบวกก่อนนะเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีดีกว่า อันนี้จะลองตอบครูซิว่าอ่าได้กี่ชั่วโมงเอ่ยอ่าหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมงอันนี้ครูยังครูยังไม่บวกนะไอ้สามสิบนาทีเนี่ย บวกหลักชั่วโมงก่อน ชั่วโมงแล้ว อ่า เป็นเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสามชั่วโมง อันนี้ก็กลายเป็น ห้าชั่วโมงใช่ไหม อ่าหมดแล้ว ห้าชั่วโมงอ่ะเราเขียนไว้ก่อน ห้า ชั่วโมง อ่า พอเรา อ่าพอเราได้หลักชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็มาบวกหลักนาทีทีนี้นะ ครูเปลี่ยนอีกสีนึง อันนี้สามสิบนาทีใช่ไหมอ่า สามสิบบวกสี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่ อ่าเป็นเจ็ดสิบห้าเราก็เขียนเจ็ดสิบห้าไว้ก่อนอ่าเป็นเจ็ดสิบห้า ต่อมาหมดหรือยังอ่าหมดแล้วเจ็ดสิบห้า แล้วมาบวกอันนี้อีกบวกอีกสามสิบเป็นเท่าไหร่เป็นหนึ่งร้อยห้าใช่ไหม หนึ่งร้อยห้านาทีอ่าพอหนึ่งร้อยห้าแล้ว มาบวกอีกสี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่ เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้านาทีใช่ไหมหนึ่งร้อยสี่สิบห้านาทีเราคิดเป็นกี่ชั่วโมง อ่าคิดเป็น อ่าแล้วก็เอามาลองลบดูซิตอนแรกเราก็ลบหกสิบก่อนใช่ไหม ลบชั่วโมงที่หนึ่งอ่าเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีก่อน อ่าสีนี้แล้วกัน เราได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้านาทีใช่ไหมเมื่อกี้เรามาลบหกสิบในชั่วโมงที่หนึ่งเราก็จะเหลือเท่าไหร่ ห้าลบศูนย์เหลือห้า สิบสี่ลบหกลบไม่ได้ก็ไปยืมมาอย่างนี้กลายเป็นสิบสี่ อ่าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ก็เหลือแปดอ่าเราได้ชั่วโมงที่หนึ่งแล้วอ่ามันยังมากกว่าหกสิบอีกอยู่อ่าแล้วก็เอาแปดสิบห้ามาลบหกสิบอีกรอบนึง ห้าลบศูนย์เหลือห้า แปดลบหกเหลือสองเห็นไหมเหลือยี่สิบห้านาทีเราได้ชั่วโมงที่สอง แล้วก็บวกสอง ชั่วโมงเข้าไปก็จะกลายเป็น เจ็ด ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนั่นเองกิจกรรมลูกเสือครั้งนี้เราก็ใช้เวลา เท่านี้นั่นเอง อ่าต่อมา อ่าเรามาลองอ่าใช้หลักการที่ลูกเสือทำเมื่อกี้ทำคล้ายๆกันเลย ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าไง นุชเริ่มทำข้อสอบเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีและใช้เวลาทำสี่สิบห้านาทีนุชทำข้อสอบเสร็จที่เวลาใด อ่า อ่าตอนแรกตอนแรกใช่ไหมที่ครูพาทำใช่ไหมเอา เอาหลักนาทีมาบวกกันเลยเห็นไหมเอาหลักนาทีมาบวกกันก็จะเป็น ห้าสิบบวกด้วยสี่สิบห้าใช่ไหมเราได้เท่าไหร่ เราได้เก้าสิบเท่าไหร่เก้าสิบห้าอ่าเราจะเป็นเก้าสิบห้านาทีแต่ว่าเราไม่ให้เกินหกสิบใช่ไหมแล้วเอาเก้าสิบห้าไปลบหกสิบออก อ่าห้าลบศูนย์เหลือห้า เก้าลบหกเหลือสามตรงนี้เราจะกลายเป็นหนึ่งชั่วโมง พอเรากลายเป็นหนึ่งชั่วโมงเขาบอกว่าทำไม เริ่มทำข้อสอบที่ สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีใช่ไหม อ่าพอเราเพิ่มเป็นหนึ่งชั่วโมง ก็ ก็จะกลายเป็น สิบสี่นาฬิกาใช่ไหมเนี่ยหนึ่งชั่วโมงตรงนี้ที่เราเขียนมาอ่าหนึ่งชั่วโมงก็จะกลายเป็น สิบสี่นาฬิกาแล้วก็เศษที่เหลือที่ลบออกมาแล้วมันเหลือก็คือสามสิบห้า ก็จะกลายเป็นสามสิบห้านาทีหรือว่าจะเป็นตามวิธีในหนังสือก็ได้ อ่าวิธีในหนังสือก็คือเขาจะแบ่งสี่สิบห้านาทีเป็นสองอันใช่ไหม อันนี้เป็นสิบอันนี้เป็นสามสิบห้า ทำไมเขาถึงแบ่งสิบนาทีเพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าเห็นไหม สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีมันเหลืออีกสิบนาทีมันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมเขาก็เลยแบ่งเป็นสิบนาที จาก สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีไปนี้สิบนาทีก็จะกลายเป็น สิบสี่นาฬิกาและทีนี้พอแบ่งอีกเหลือเหลืออีกอันนึงมาก็จะเหลือสามสิบห้านาทีใช่ไหมแล้วก็บวกเพิ่มเข้าไป อีกสามสิบห้านาทีก็จะกลายเป็น สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีเหมือนกันอ่าอยู่ที่ว่านักเรียนจะถนัดแบบไหนนั่นเอง ข้อที่สอง ปัจจุบันแม่มีอายุสามสิบห้าปีสองเดือนและลูกมีอายุสิบเอ็ดปีสิบเดือน แม่คลอดลูกเมื่อแม่มีอายุเท่าใด อ่าเรามาลองทำข้อนี้ดูซิ อ่าเรามาเริ่มที่ปัจจุบันก่อนใช่ไหมอ่าปัจจุบันก็คือฝั่งนี้ปัจจุบันแม่มีอายุสามสิบห้าปีสองเดือน อ่า และลูกมีอายุสิบปีกับอีกสิบเดือน อ่าทีนี้เราเอาสองเดือนออกก่อนใช่ไหม อ่าเราเอาสองเดือนออกก่อนก็คือแม่จะมีอายุสามสิบห้าปีพอดี และทีนี้ เขาบอกว่าไง ลูกมีอายุสิบเอ็ดปีอ่าลูกมีอายุสิบเอ็ดปีแสดงว่าลูกต้องเกิดมาแล้วสิบเอ็ดปีใช่ไหม อ่าแล้วโจทย์ถามว่าแม่แม่จะมีอายุเท่าใดอ่ะเมื่อคลอดลูกแสดงว่าเราก็ต้องลบอีก สิบเอ็ดปีไปด้วยอ่าลบอีกสิบเอ็ดปีเราก็จะเหลือ ยี่สิบสี่นั่นเอง ทีนี้เราก็เหลืออีกกี่เดือน อ่าเราเหลืออีกเราเหลืออีกแปดเดือนนั่นเอง อ่าเหลืออีกแปดเดือน ทำไงเราก็ลบอีกแปดเดือนเหมือนเดิมก็จะกลายเป็น แม่คลอดลูกเมื่ออายุ ยี่สิบสามปีกับอีกสี่เดือนเห็นไหมแปดเดือนกับสองเดือนตรงนี้ก็จะรวมกันกลายเป็น สิบเดือนตรงนี้นั่นเอง อ่า เห็นไหมแปดเดือนแปดเดือนกับสองเดือนก็จะกลายเป็นสิบเดือนตรงนี้ อ่าแล้วก็สิบเอ็ดปีตรงนี้ก็จะกลายเป็นของสิบเอ็ดปีตรงนี้นั่นเองอ่าแล้วก็แค่ลบลบปีออกไปนั่นเอง อ่าหรือหรือจะทำวิธีนี้ก็ได้เหมือนกันอ่าเราลองเราจะมีหลักที่เป็นปีใช่ไหม กับหลักที่เป็นเดือน อ่าแล้วก็เอา สามสิบห้าปีสองเดือนตั้งอ่าแล้วก็ลบด้วย สิบเอ็ดปีกับอีก สิบเดือนเห็นไหมอ่าวิธีนี้เริ่มเริ่ม อ่าจะใช้ง่ายขึ้นนั่นเอง เห็นไหม ถ้าเราใช้วิธีการบวกลบคูณหารที่เราเรียนมาอ่าเราลบกันไม่ได้ใช่ไหมสองลบสิบ เราก็ไปยืมมาข้างหน้ายืมเหมือนกันเลยแต่ว่าอ่าวิธีนี้จะแปลกๆหน่อยก็คือเราไปยืมหนึ่งปีใช่ไหมตรงนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่ เหลือสามสิบสี่แล้วที่หนึ่งปีเรามีกี่เดือน หนึ่งปีเรามีสิบสองเดือนใช่ไหมอ่าพอได้สิบสองเดือนแล้วก็เอาสิบสองมาบวกกับสองที่เหลืออยู่นี้เราจะกลายเป็น สิบ สี่นั่นเอง อ่าแล้วนี้ก็ลบเลขปกติเลยสิบสี่ลบสิบเราก็เหลือ สี่ สามสิบสี่ลบสิบเอ็ดเราก็เหลือยี่สิบ สามนั่นเองเห็นไหมแล้วก็ตอบยี่สิบสามปีสี่เดือนเท่ากันไหมเอ่ย อ่าเท่ากันนะเรามาลองดูวิธี แบบนี้อ่าเราลองทำวิธีแบบนี้ดู อ่าข้อที่สาม ระยะทางจากบ้านถึงตลาดสามกิโลเมตรเต้ใช้เวลาเดินสามสิบหกนาที เฉลี่ยแล้วอ่ะเฉลี่ยแล้ว เห็นไหมเฉลี่ยแล้ว ระยะทางหนึ่งกิโลเมตรเต้ใช้เวลาเดินกี่นาทีนั่นเอง อ่าเราก็มีสอง สองจุดใช่ไหมสองจุด ก็คือ ก็คือจากบ้านใช่ไหม บ้านไปเท่าไหร่ ไปตลาดอ่าไปตลาดทั้งหมดเท่าไหร่ สามกิโลเมตรใช่ไหม อ่าแล้วใช้เวลาเดิน สามสิบหกนาที และเขาถามว่าเฉลี่ยแล้วหนึ่งกิโลเมตรจะใช้เวลาเดินกี่นาที อ่าคุณคุณไหมเอ่ย คุณคุณไหม อ่าเราก็เอา สามสิบหกมาหารด้วยสามได้เลยก็ได้สิบสองใช่ไหม อ่าสามคูณสิบสองก็เป็น สามสิบหกลบกันก็เหลือศูนย์ดังนั้นตรงนี้เราก็ตอบสิบสองนาทีได้เลยหรือว่าเราจะ ทำแบบวิธีคิดดูแล้วก็แบ่ง แบ่งใช่ไหมแบ่ง อ่าแบ่งได้สามอันเห็นไหมสามกิโล สามกิโลกับหนึ่งกิโลเห็นไหมเราจะแบ่งได้สามอัน รู้ได้ไงว่าแบ่งได้สามอันแล้วก็มาสามมาหารด้วยหนึ่งเราก็จะได้สามใช่ไหม อ่าตรงนี้ก็กลายเป็นสามลบกันก็เหลือศูนย์เห็นไหมเราจะแบ่งได้สามอันก็จะมี แบ่งเป็นสิบสองนาทีสิบสองนาทีแล้วก็สิบสองนาที อ่าก็ประมาณนี้อยู่ที่ว่านักเรียนจะชอบวิธีไหนนั่นเอง อ่า อ่าเรามาลองทำแสดงวิธีคิดสามข้อนี้ดูซิว่า เราจะเข้าใจมากน้อยเพียงใด ปั๊บ อ่าข้อที่หนึ่งเดี๋ยวครูขยายไปก่อน ปั๊บโอเค ข้อที่หนึ่งก้อยใช้เวลาดูภาพยนตร์สองชั่วโมง สามสิบนาที ถ้าดูจบเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีก้อยเริ่มดูภาพยนตร์ที่เวลาใด อ่าเขาถามเขาถามเริ่มดูใช่ไหมอ่า อันนี้ดูจบถามเริ่มดูแสดงว่าเวลาต้องเอามาเอามาลบออกใช่ไหม อ่าเราก็เริ่มเราก็เริ่มฝั่งนี้เลยเลย สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที อ่าเริ่มก่อนเลยเริ่มฝั่งนี้ เราถอยไปยี่สิบนาทีก่อนใช่ไหม อ่าเราถอยไปยี่สิบนาทีก่อนให้ตัวเลขมันอ่าตัวเลขมันลงตัวนั่นเอง ต่อมาเรามาถอยถอยมาสองชั่วโมงเลย ถอยสองชั่วโมง ปั๊บก็จะกลายเป็นเท่าไหร่อ่าสิบสามนาฬิกาพอดีเลย อ่าใส่ตัวนี้เลยนะนอนหนูจุด อ่าอันนี้เราใช้ไปกี่นาทีแล้วอันนี้เราไปใช้ไปสองชั่วโมงใช้ไปยี่สิบนาทีเราเหลืออีกกี่นาที เราใช้ไปสองชั่วโมงยี่สิบนาทีแล้วเราเหลืออีกสิบนาทีใช่ไหมแล้วก็ถอยมาอีก สิบนาที อ่าก็จะกลายเป็น สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีนั่นเองดังนั้น ข้อนี้เราตอบเท่าไหร่ ก้อย เริ่มดู ภาพยนตร์ อ่าภาพยนตร์ เวลา สิบสองนาฬิกา ห้าสิบนาทีนั่นเอง อ่าเห็นเรามาดูข้อที่สอง ข้อที่สอง ลุงฉีดยาป้องกันแมลงในแปลงผักวันที่ยี่สิบแปดมกราคม หลังจากฉีดยาแล้วสิบสี่วันจึงเก็บผักขายได้ ลุงเก็บผักขายได้อย่างเร็วสุดเมื่อใด อ่า เราลองวิธีคิดดูซิ อ่าเราเริ่มที่เท่าไหร่ยี่สิบอ่ายี่สิบแปด อ่ายี่สิบแปด มกราใช่ไหมมกราคม อ่าเขาบอกว่าไงลุงฉีดยาป้องกันในวันที่ยี่สิบแปดมกรา หลังฉีดยาสิบสี่วันใช่ไหมเขาบอกว่าหลังฉีดยาสิบสี่วัน แสดงว่าตรงนี้ตรงนี้เราไม่นับใช่ไหมอ่าเรามาเริ่มตรงนี้เลยก็คือ ยี่สิบเก้ามกราอ่าเราเริ่มวันนี้เขาบอกว่าหลังฉีดยานะแต่เราฉีดยาวันที่ยี่สิบแปดเราไม่นับ อ่าครูครูลบออกดีกว่า อ่าตรงนี้เราจะเริ่มเริ่มยี่สิบเก้านะเพราะว่าเขาบอกว่าหลังฉีดยาอ่า เขาบอกว่าสิบสี่วัน อ่าเราเพิ่มเราเพิ่มไปที่สิ้นเดือนก่อนดีกว่าก็คือเพิ่มสามวัน เพิ่มสามวันให้กลายเป็นวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม พอได้สามพอได้สามวันแล้วเราเหลืออีกกี่วัน เราเหลืออีก สิบเอ็ดวันใช่ไหมอ่าสิบเอ็ดวันก็จะเป็นวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์พอดีเลย ดังนั้น ลุงลุงจะเก็บผักขายได้อ่ะลุงเก็บผัก ขายได้ อย่างเร็วสุด วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นั่นเอง อ่าเรามาดูข้อข้อสุดท้ายแล้วข้อที่สาม อ่าข้อที่สาม ถนนสายหนึ่ง ใช้เวลาสร้างไปแล้วหนึ่งปีเก้าเดือนถ้ากำหนดเสร็จรวมสามปีเจ็ดเดือนเหลือเวลาอีกเท่าใดถึงจะกำหนดสร้างเสร็จ อ่าเหลือเวลาเท่าใดถึงจะกำหนดสร้างเสร็จ อ่า เรามาเริ่มที่หนึ่งปีเก้าเดือนก่อนใช่ไหมหนึ่งปี เก้าเดือน อ่าเราจะให้มันเป็นสองปีพอดีเราจะเพิ่มอีกกี่เดือน เพิ่มอีกสาม เดือนให้มันเป็น สองปีพอดีเลย อ่า ต่อมาพอมันเป็นสองปีแล้วเขาบอกว่ากำหนดให้เสร็จรวมสามปีกับอีกเจ็ดเดือนใช่ไหม อ่าต่อมาเราก็เพิ่มไปอีกกี่ปี เพิ่มอีกกี่ปีเอ่ยเพิ่มอีกหนึ่ง ปีให้ตรงนี้เรารวมเป็น สามปีพอรวมได้เป็นสามปีแล้วเราเหลืออีกกี่เดือน เราเหลืออีกเจ็ดเดือนแล้วก็เพิ่มไปอีก เจ็ดเดือน ก็จะกลายเป็นสามปี กับอีกเจ็ดเดือนพอดี อ่าแล้วโจทย์ถามว่าไง เหลือเวลาอีกเท่าไหร่อ่ะถึงจะสร้างกำหนดเสร็จแล้วก็เอาตรงนี้ข้างบนมา มารวมกันนั่นเอง อ่ารวมกันแล้วได้เท่าไหร่ หนึ่งปีกับอีกเท่าไหร่ หนึ่งปีกับอีกสิบเดือนดังนั้นข้อนี้เราตอบ ถนน สายนี้ เหลือเวลา สร้างอีก หนึ่งปี สิบเดือน อ่าจึงจะ ครบ กำหนด กำหนดนะ กำหนดแล้วเสร็จ อ่าก็ประมาณนี้อ่าสำหรับคณิตศาสตร์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ